สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะจะชวนทุกคนนะมาปรุงดินถุงไว้ใช้เองค่ะ ซึ่งดินถุงที่ต่ายมีนะคะต่ายก็ใช้ดินถุงยี่ห้อธรรมดาทั่วๆไปเลยนะคะ ทุกคนที่มีขายตามท้องตลาดค่ะ อันนี้ก็อาจจะดูเก่าเสื่อมโทรมแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำดินถุงมาใช้นะคะ เราต้องมีการปรุงดินก่อนค่ะ ต่ายก็ได้ตักมาใส่ในกระถางใบเล็กไว้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ดินถุงปริมาณ2ส่วนนะคะ ต่ายเหลือกระถางแค่ใบเดียวนะ เลยตักมาใส่กระถาง1ส่วนก่อนนะคะ เดี๋ยวต่ายจะใส่ไปทั้ง2ส่วนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเศษผักนะคะ เศษอาหารที่เหลือๆจากในครัวนะคะ จากการที่เราหั่นผักทำกับข้าว เศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ เราก็เก็บไว้ค่ะ เอามาใช้ในการปรุงดินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมธาตุอาหารในดินได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเปลือกไข่บดค่ะทุกคน หลังจากที่เราทำกับข้าวที่มีเมนูไข่เนี่ยก็เก็บเปลือกไข่ไว้ทุกครั้งนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ ใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในวันนี้ต่ายมีเนาะก็เลยนำมาด้วยนะคะ ส่วนทางนี้ค่ะก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะ เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยขี้วัวที่ยังไม่ผ่านการหมักค่ะ ปุ๋ยขี้วัวแห้งทั่วไปเลย1ส่วนนะคะ ตัวนี้เป็นแกลบเก่าค่ะ1ส่วน ขุยมะพร้าว แล้วก็กาบมะพร้าวสับนั่นเองค่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาปรุงดินกันเลยนะคะ แต่ก็จะทำอยู่ในกระบะสีดำใบนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นนะคะ แต่ก็จะใส่ดินลงไปก่อนเลย ดินแต่จะใช้2ส่วนนะคะ ดินก็จะเพิ่มขึ้นมามากหน่อยนะ เป็นดินถุงนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เพราะว่าดินถุงเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีสารอาหารครบนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นดินผสมใบก้ามปูต่างๆนานาเนี่ย อาจจะยังไม่มีปุ๋ยคอกนะ ทางที่ดีเราควรที่จะนำมาปรุงก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ดินทั้งหมด2ส่วนค่ะ แล้วก็ใส่เศษผัก เศษเปลือกผลไม้ต่างๆนานานะคะ ที่เราเก็บไว้นะคะ เปลือกกล้วยหอมนะคะ เศษถั่วฝักยาวที่ไม่ได้กินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอามา คลุกเคล้ารวมกันเลยค่ะ ดีกว่าทิ้งนะคะ ทุกคนเป็นการลดขยะในบ้านด้วย เปลือกไข่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ1ส่วนนี่ค่ะ ที่เห็นสีชมพูนี้นะคะ ก็เป็นเปลือกไข่เยี่ยวม้านะคะ ทุกคนเอามาใช้ร่วมกันได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มแคลเซียมในดินนะคะ เพิ่มธาตุอาหารในดินค่ะทำให้ดินไม่แน่นนะ มีความโปร่งค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ แต่จะเทไปทีเดียวเลยนะ ทั้งปุ๋ยคอก แกลบเก่า ขุยมะพร้าว แล้วก็กาบมะพร้าวสับค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิ้นไหนใหญ่เราก็ฉีกได้นะคะ เปลือกผลไม้เนาะ ปรุงทีละเยอะกว่านี้ได้นะคะ ในคลิปนี้ต่ายก็มาสาธิตให้ดูนะคะ ว่าวัสดุที่ต่ายใช้ในการปรุงดินถุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะทุกคน บ้านอยู่ติดกับถนนเลยค่ะ เมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นก็คือการราดรดด้วยน้ำนั่นเองค่ะ นะเพื่อให้เกิดกระบวนการหมักนะคะ ทีนี้จะมีกระบวนการหมักเกิดขึ้นที่สมบูรณ์ได้เราก็ควรที่จะมีจุลินทรีย์มาร่วมด้วยนะคะ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะทุกคน ที่ทำไว้นะคะเนี่ยค่ะ จะใช้ตัวนี้มา ร่วมในการหมักดินด้วยค่ะ ต่ายก็จะเทใส่แก้วพลาสติกนะคะ ประมาณครึ่งแก้วแบบนี้ค่ะ เทลงไปเลย น้ำนี้ประมาณ 5 ลิตรนะคะทุกคน เพราะว่าที่ต่ายปรุงดินในวันนี้เนี่ยปริมาณไม่ได้เยอะมากนะคะ ต่ายปรุงอยู่ในกระบะสี่เหลี่ยมใบนี้นะคะ ก็จะเตรียมน้ำเพียง 5 ลิตรนะ หลังจากนั้นคนน้ำให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ ตักน้ำจุลินทรีย์ที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้มาราดรดได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งราดรดเยอะทีเดียวนะคะ สักประมาณ 3-4 แก้วก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แฉะนะทุกคน เราก็มาคลุกดูก่อน แล้วเรานำไปใช้ยังไม่ได้นะคะควรจะมีการหมักก่อนสักประมาณ 5 วันถึง 7 วันค่ะ แล้วค่อยนำไปใช้งานนะ รู้สึกว่าความชื้นยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วก็เช็คความชื้นค่ะทุกคนว่าโอเคหรือยังนะคะ โดยการหยิบขึ้นมาแล้วก็กำบีบนะคะ ให้เป็นทรง เป็นก้อนอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดูว่ามีน้ำไหลออกมาจากร่องมือไหมนะคะ ถ้ามีน้ำไหลออกมานั่นหมายความว่าความชื้นเขามากเกินไป เราจะต้องเพิ่มปริมาณดิน เพิ่มปุ๋ยคอก เพิ่มแกลบเก่าลงไปอีกนะคะ ก็คือเพิ่มอัตราส่วนทุกอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อยลงไปอีกนะคะ แต่รอบนี้นะคะก็อยู่เป็นทรงดีแล้วก็ทรงไม่แตก แสดงว่าความชื้นโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้แล้วนะคะ ความชื้นประมาณนี้ เราก็หาพลาสติกนะคะ จะเป็นกระสอบปุ๋ยก็ได้มาคลุมไว้นะคะ แล้วก็ทำการหมักไว้ประมาณ 5-7 วันค่ะ นี่ค่ะ ก็ปิดไว้นะคะ หาอะไรมาครอบไว้ไม่ให้กระสอบปลิวนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเท่านี้นะคะสำหรับวิธีการปรุงดินถุงก่อนนำไปใช้นะคะ ใครที่มีดินถุง ใครที่ซื้อดินถุงมาใช้นะคะ ก็อย่าเพิ่งรีบนำมาใช้งานนะ ควรจะมีการหมักดิน ควรจะมีการปรุงดินก่อน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการปลูกพืชปลูกผักของทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ